สวัสดีค่ะพบกับช่อง CMM 789 เกมนะคะ วันนี้คิมจะมา cast เกมกันต่อเลยค่ะ เกม Slime Rancher ค่ะ คิมจะมา cast ต่อกันเลย นี่คือคลาสที่3แล้วนะคะ คลาสที่2เราได้เจอสลามทองแล้วก็เจอสลามตัวใหม่คือสลาม หินหรือสลามคริสตัลนะคะ แล้วก็ เจอสลามสีชมพูด้วย สลามแมว แล้วเราก็ลองให้ผสมพันธุ์กัน แล้วเราก็ไปดินแดนใหม่ แล้วก็เจอสลามสีดำที่น่ากลัวด้วย เจอไก่เก็บไก่ก่อน ถ้ามีไก่เยอะๆ มาให้สลามกิน ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ลองดูดิ กด E ค่ะ เป็นที่ที่เราให้ซื้อนะคะ ตอนนี้คิมมีเงินแค่310 บาทเอง ไม่ใช่10 บาทสิ300เท่าไหร่ไม่รู้ ไม่มีสกุลเงินมาด้วย หลังบ้านเราเป็นทะเล เอาไปขายก่อนดีกว่า เฮ้บ ยิ่ง ล้าม กะกะกะ ปิ้ว ทำไมขาย โอ้โห ได้เงินเยอะขึ้นไป350แล้ว จาก310โอ้โหใจกี่อันแล้ว เดี๋ยวค่อยขายดีกว่า เราจะสลามตัวใหม่ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะเลี้ยงร่วมกันดีกว่า อ๋อสลามเราเป็นหน้าแบบนั้นน่ะ ทำไมเป็นหน้าแบบนั้นน่ะ สงสัยจะนอนที่ไม่ให้กินอาหารใช่ไหม เดี๋ยวให้ไปกินดู งั้นเดี๋ยวให้สลามอาหาร หนึ่ง ไปกินซะ กินหรือไม่กิน แล้วสลามไม่กินเหรอ ฉันหิวแต่ฉันมองไม่เห็น กินแล้วเรียบร้อย ขอดูหน้าหน่อย อ๋อ ยิ้มเลย น่ารักเลย แล้วเราจะได้ตัวของสลาม นี่มาด้วย แล้วเราก็เอาไปขาย ปิว ปิว เอ๊ะ อันนี้คือภารกิจใช่ไหมเนี่ย ให้เราไปเก็บ มณีของแมว แล้วก็ของคริสตัลหิว อ้าว ต้องไปเสี่ยงอ่ะ เสี่ยงก็ได้ ว่าสิ่งที่ฉันต้องการ เราต้องไปเก็บอันนั้นนะคะ ที่อื้อออกมา เจ้าตัวแมวอื้อออกมา แล้วเราจะได้ของใช่ไหม ลองไปดูดีกว่า เฮ้ย ตอนแรกต้องไปเก็บของหินก่อน ตรงนั้นน่ะเพียบเลย เก็บยังไงเนี่ย นี่ไง ข้างบน แล้วก็ขึ้นข้างบน โอ๊ย ขึ้นไม่ได้อ่ะ แล้วขึ้นยังไงเนี่ย เจ้าตัวสลามไม่สามารถขึ้นได้ แต่เราเจอแล้วนะคะหนึ่งอัน ของแมว มาไป มาไหม โอ้โอ้สลามดำมันผสมพันธุ์กันใช่ไหมเนี่ยมันกลายเป็นสลามดำ นี่ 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 กล้องเวียนหัวแล้ว มือพัน กระโดด เฮ้ย ไม่อยากเสี่ยงแล้วอ่ะ ขอกลับบ้าน แต่ก่อนกลับขอเงินดูก่อนดีกว่า เจอสลามดำไม่ดีเลย ผลไม้ คิม ขอลาไปท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืม กด Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะคะ บ๊ายบาย